ครับปิดท้ายรายการสำหรับงวดนี้นะครับ โต๊ดสามตัวรัฐบาลไทย อาจารย์ลองทำดูครับเผื่อโดนใจใคร เผื่อใครยังพอที่จะ เสี่ยงได้ครับหลังจากที่ เจอพายุโหมกระหน่ำนะครับ มีดังนี้นะครับที่จะให้ชม สามตัวโต๊ด มันมาจากเลขสองตัวพวกนี้นะ เข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะ เนี่ยครับดูกันไป ตอนนี้บ่ายโมงกว่า นี่พยายามรีบทำนะครับแต่ว่ามันช้า มากๆเลย ก็จะคิดอยากจะค้น ตลอด สิบห้าวันนะ เนี่ยครับ สามตัวโต๊ดนะ เดี๋ยวจะเอาไปตัดเป็นสองตัวโต๊ดก็ได้ครับ นี่แปดศูนย์สาม แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์สอง แปดศูนย์ห้า ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามแปด ศูนย์สามสอง ศูนย์สามห้า สามสี่เจ็ด สามสี่แปด สามสี่สอง สามสี่ห้า สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดห้า เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดห้า แปดสองห้า นะโต๊ดตัวละสิบบาท นะ บาทละร้อย สิบบาทก็พันหนึ่งนะ หรือเอาไปคัดดูครับเอาเลขเด่นมาตัด ทำดูเล่นๆครับสามตัวโต๊ดโค้งสุดท้ายนี่ สมองมึนนอนดึก ถ้าเน็ตดีก็ ไวกว่านี้ครับเมื่อคืนนี้อัพโหลดทำตั้งสามชั่วโมงหนึ่งเนาะ เน็ตแย่มากครับ ของ True เนี่ยแต่แต่บางใหญ่นี่เดี๋ยวพอครบปีแล้วจะยกเลิกไม่ใช้แล้วครับบอกกันตรงๆเลย จะใช้ของที่แรงกว่าและเพิ่ม เงินเข้าไปอีกอัดเข้าไปครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่หัวต้นเผื่อใครจะดูย้อนไปทั้งหมดนะ ก็คงไม่ทันกันแล้วนะก็ดูแค่ข้อมูลไปก่อน แต่ก่อนหน้านั้นอาจารย์ก็โพสต์ให้เลขอยู่แนวๆนี้ครับ ตอนนี้ก็มาสรุปรวบยอดมันเท่านั้นเองว่า มีเด่นๆหลักๆก็มีอะไรบ้าง เลขที่เป็นพระเอกของเราเนาะ เนี่ยครับ ยินดีต้อนรับ ผู้ที่ทำช่อง YouTube ช่องอื่นๆนะครับ มาดูข้อมูลเอามาดูสูตรเอาไป โพสต์ได้ครับ ขอเพียงให้เครดิตหน่อยเพราะอาจารย์ตามจับเจอนะ สูตรเพราะเป็นสูตรเฉพาะ ที่อาจารย์ทำไว้เนี่ยเช็คแป๊บเดียวรู้ครับเพราะฉะนั้นโปรดให้เครดิตด้วยถ้าไม่อยาก ขายหน้ากันนะครับแบบแบ่งปันกันได้แต่ให้เครดิตหน่อยลูกผู้ชายตัวจริง แมนแมนครับ ลูกผู้ชายคอมเมนต์ให้มันสุภาพบุรุษหน่อยแล้วก็ ให้มันน่าฟังหน่อยครับสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย ครับ สำหรับที่จะแคปหน้าจอนะครับก็เชิญครับ วันนี้ก็ที่จะเอามานี่ นี่นะ นี่ก็นี่นี่หนึ่งสูตรนะครับนี่หนึ่งสูตรนี่สูตรที่สองนะ นั่นแหละ สูตรที่หนึ่งนะ ไปกับศูนย์ ไปกับศูนย์สูตรที่สองสามกับสี่ สูตรที่สามเจ็ดกับแปดสูตรที่สี่สองกับห้า อ่า หมดที่แล้วก็ มีห้ามีหนึ่งมีหนึ่งมีเก้าออกมาครบนะแล้วนะ งวดศูนย์หกแปดก็ได้แปดศูนย์ได้หกได้หกได้ศูนย์ งวดที่ออกสองสามห้าก็ได้สอง ได้ห้าได้สองสามได้สองห้านั่นแน่ โคตรแม่นเลยใช่ไหมครับ ว่า วันที่เท่าไหร่นี่ วันที่สิบเจ็ดนั่นเนี่ย สิบเจ็ดนี่ก็ได้สองกับสี่ได้สองได้ห้าได้ห้าได้แปด นะ วันที่ สิบหกก็ได้เจ็ดได้หกได้เจ็ดได้หนึ่งอ่าได้เจ็ดหกหนึ่งนะ วันที่สิบห้า ได้เจ็ดได้ศูนย์ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ได้สามนะออกศูนย์สามเจ็ดนะครับ อ่าเรามาย้อนรอยกัน ถึงไม่ทันแล้วก็ดูเป็นตัวอย่างไว้ได้ แล้วเราก็ค่อยมา ตามรอยกันอีกนะครับ นี่ครับย้อนหลังดูให้เป็นนะ ตามนี้ครับนี่สูตร สูตรสูตรของมันนะแต่นี่งวดที่ออกนะครับ นี่ ที่ทำมาก็ถ้าพูดจาไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยครับลูกผู้ชายเผลอไผลไปบ้าง ขออภัยเป็นอย่างสูงครับสำหรับท่านที่ มีความเป็นผู้ดีอยู่ทำให้อับอายขายหน้า ทำให้หน้ามึนหน้าชามาเจอ จอมโจร หน้าเหมือนเนาะ แต่ใจดีเหมือนพระเอกพูดจาไม่ดีก็ขออภัยไว้ตรงนี้ครับ ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วเราก็ จะได้รู้จักกันยิ่งขึ้นเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับ อาจารย์ก็มุ่งมั่นทุ่มเท บางครั้งก็เจอคอมเมนต์ไม่ดี คอมมันเหม็นนะเฮ ก็เลยเดือดพล่านไปบ้างก็ สั่งสอนกลับไปในแบบ พี่น้องสั่งสอน ผู้ใหญ่สั่งเตือนเด็กประมาณนี้ครับ อย่าได้โกรธเคืองโกรธแค้น เป้าหมายของเราคือ เงินในกระเป๋าเจ้ามือครับ จะมากัดทำไม มากัดกันทำไมความอิจฉาริษยาอย่าให้เกิดขึ้นครับ และท่านจะพบแต่ความสุขความเจริญ มีกินมีใช้ตลอดไป สูตรไหนที่ทำแล้วโพสต์ให้แล้วถ้าผิดก็ขออภัยไว้ตรงนี้นะครับทุกคน เรามาลุยมาต่อสู้กันใหม่ครับปีใหม่มา และปีต่อต่อไปครับก็จะต้องมีโชคมีลาภมีก้อยมีข้าวเหนียวมีส้มตำปลาร้า แกงคั่วแกงสตอต้มแกงจืด แกงอังเลแกงอะไรต่างๆทุกภาคครับ โชคดีมีความสุขทุกๆคนครับ จุดโต๊ดนี้ก็เอาเล่นๆนะครับดูไว้เล่นๆเผื่อมันเข้าเที่ยวหน้าแล้วก็มาทำแบบนี้อีก อาจารย์ยังทำ สูตรอยู่เยอะแยะครับ ยินดีต้อนรับ ยูทูบเบอร์จากช่องอื่นครับมา โพสต์มาแบ่งปันกันได้ครับมาเอาข้อมูลไปตัดของท่านได้ นะ ขอร้องแต่อย่ามาขี้มาเยี่ยวใส่ รอบๆสำนักสืบ ซี ไอ เอส นะครับ เพราะมีกล้องวงจรปิด อาจารย์มีลูกสมุนอยู่กับ ทุกๆช่องครับเพราะว่ามารายงานแล้วว่า เรารู้จัก กับคุณทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเยี่ยวใส่ก็พยายามปิด กระบอกปืนท่านไอ้มิดชิดนะครับอย่าให้ใครเห็นอ่ะอ่า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับโชคดีทุกคนนะครับผม